พรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ใช่
เรื่อง อนุญาตให้บุคคลน่ะจดทะเบียนสมรส ซึ่งคำว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักใดๆเลยคุณผู้ชมมันเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเกี่ยวพันกับ
อืม
การนับว่าใครคือ legal guardians
อืม
ใครคือผู้ปกครองตามกฎหมาย
อืม
ใครมีสิทธิ์อนุญาตให้ใครผ่าตัดอนุญาตให้ใครถอดสายตอนจะเสียชีวิต
ใช่ อืม
ใครจะรับมรดกของใครใครเป็นทายาทตามกฎหมายของใครใครจะรับภาระหนี้สินแทนใครเมื่อใครอีกคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วคือมันมี
อืม
complication ในตัวกฎหมายพรบสมรสเท่าเทียมในแง่ของประมวลกฎหมายแพ่งและอาญาว่าด้วย ระบบครอบครัวพอจะมาถึงเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้านางเด็กหญิงเด็กชายนายนางนางสาวเช่นสมมติว่าแขกวันนี้แขกเป็นผู้หญิงแล้วแขกไปแปลงเพศจนกลายเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะแล้วแขกมีจูเนี่ยแขกจะเปลี่ยนจากนางสาวลัคนาไปเป็นนายลัคนาเนี่ย อันนี้คือพรบนี้จะมารองรับตรงนี้แต่สิ่งแต่ตอนนี้พรบอันนี้มีสามฉบับ
อืม
คือมีของก้าวไกลมีของพมและก็มีของภาคประชาชน
ประชาประชาชน
อะฮะ
ซึ่งมีรายละเอียดที่ต่างกันแต่ทุกคน มีการคุยในรายละเอียดและเห็นว่าถ้าพรบสมรสเท่าเทียมยังไม่เซ็ตโตหมายความว่ามันยังไม่เซ็ตตัวในการไปวางแนวทางกฎหมายที่เกี่ยวกับลักษณะบุคคลลักษณะครอบครัวใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นผัวใครเป็นเมียใครคือคู่สมรสใครเป็นลูกใครต่อมีอะไรเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมเวลาที่เราพูดว่าทายาท
อืม อืม
เกิดทายาทตอนแรกเป็นผู้ชายทายาทโผล่มาอีกทีแปลงเพศแล้ว
เป็นนะเป็นผู้หญิงเปลี่ยนอ่าอืม
เป็นคือ คือมันจะมีการเปลี่ยนแบบโดมิโนนึกออกปะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้กฎหมายพรบสมรสเท่าเทียม settle ในเชิงเทคนิคทางกฎหมายก่อน
อ๋อคือนี่คือเรียกว่าเป็นเป็นกฎหมายที่เป็นกฎหมายครอบจักรวาลเนี่ย
ถูกต่อตรงพรบสมรสเท่าเทียมกันนะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะถ้าเราเอาตัวการเปลี่ยนคำนำหน้าพี่เก๋ไปไปไปพร้อมๆกันน่ะแล้วเกิดมันไม่สอดรับกันหรือมันไป
กฎหมาย ใช่
อืม
มีปัญหากลางทางตัวพรบสมรสเท่าเทียมก็จะไม่สำเร็จ
อืม
แล้วก็จะล่าช้าไปด้วย
อืม
แล้วฝ่ายภาคประชาสังคมเขาพูดเองนะว่า ให้เลือกนะคือตอนนี้คำนำหน้านามอ่ะมันยังไม่ทำให้ใครตายอันนี้ใครพูดแบบนี้นะมันยังไม่กระทบเศรษฐกิจจิตมันยัง
อืม
อืม
ไม่กระทบแบบว่าเธอเซ็นผ่าตัดได้ไหมเธอรับมรดกได้ไหม
คือเรื่องที่มัน urgent มากกว่าเออมันไม่ urgent เท่า
บัตรเออเรื่องพรบสมรสเท่าเทียมที่มันเกี่ยวข้องกับสิทธิทรัพย์สินมรดกอะไรพวกนี้มันเออเจนกว่าควรจะไป
อืม อืม
save ตัวนี้ให้รอดก่อน
อืม
แล้วพอตัวนี้รอดแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง complication หรือความซับซ้อนของคำนำหน้านาม
เป็นเรื่องคำนำ อืม